เรื่องคืนเดียวก็อยู่ไม่ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาว่า วันนั้นผมได้ ไปเที่ยวในจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ มันเป็นแบบ จุดวิวกลางเต็นท์ แต่เขาแบบมันเปิดนะไม่ได้เก็บค่าเช่าไม่ได้เก็บอะไรนะครับ มันเป็นเหมือน ที่ชายเขาอะไรสักอย่างแหละครับ แต่ว่ามันลึกลับมากเลยเส้นทางเข้าไป นั่นแหละครับผมกับเพื่อนก็ได้ไปกันประมาณ ผมไปกับเพื่อน2 คน 3 คนไปกับเพื่อน3 คน ผมก็ได้ไปกางเต็นท์นอนกัน รับบรรยากาศรับวิว ทิวทัศน์ชายเขา อะไรประมาณนี้ครับ รับธรรมชาติ แต่ว่าก่อนไปมันก็ขึ้นพิกัดขึ้นแผนที่ให้ไปเที่ยวอยู่ครับน่าไปเที่ยวอยู่ที่เนี่ย ผมก็ได้ไปกับเพื่อนในขณะเดินทางก็เดินทางไปปกตินะครับ ก็ไปถึงที่ตั้งแคมป์ก็ประมาณ เย็นแล้ว 4-5 โมงเย็น แต่ว่าก็ยังไม่มืดก็เป็นธรรมชาติ 4-5 โมงเย็นประมาณ 4 โมงเย็นน่ะพระอาทิตย์เริ่มเนี่ย ผมกับเพื่อนก็เริ่มกางเต็นท์ กันคือผมเอาไปเต็นท์ใหญ่ก็คือแบบ นอนรวมกัน3 คนครับ กางเต็นท์แล้วก็เริ่มทำอาหารกินกันครับรับบรรยากาศยามเย็นเลยดูพระอาทิตย์ตก ผมก็กิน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 ไป พระอาทิตย์ตก พอตกถึงเวลาคืนเราก็นั่งดื่มสังสรรค์กันนะครับก็กะว่า จะมาพักสักคืนหรือ2 คืนอย่างน้อย2 คืนดีกว่าก็ยังดี พอเช้าเราก็ นั่งเล่นนั่งเที่ยวเดินเลาะเล่นแถวนี้ก็ยังได้ครับรับบรรยากาศ แต่พอตกกลางคืนอ่ะหลังจากเราสังสรรค์อะไรกันเสร็จอ่ะ เราก็นอนนอนพักผ่อนเล่นโทรศัพท์พักผ่อนจาก การเดินทางครับเหนื่อยล้ามาก็พักผ่อน ในขณะที่ว่า ผมทุกคนอ่ะนอนหลับหมดผมก็นอนหลับนะครับแล้วอยู่ดีๆอ่ะกลางดึกแล้วดึกสงัดแล้ว ผมไม่รู้ผมตื่นมาตื่นเพราะเหตุการณ์อะไรหรือว่าตื่นเพราะไงผมก็ตื่นนะครับ แล้วเนี่ยผมว่าได้ยินเหมือนมีเสียงอะไรสักอย่างนะครับอยู่ห่างจากเต็นท์มา แต่ผมก็ นอนเงียบนะครับก็คือแบบยังงัวขี้ตาอยู่ก็ยังนอนเงียบสักแป๊บนึงเนี่ยแหละครับผมเห็นทีเนี่ยผมเห็นเหมือนมีคนอ่ะเหมือนเป็นเงาขาคนอ่ะเดิน เดิน เดินอยู่ข้างเต็นท์นะครับแต่ปกติแล้วที่เที่ยวที่เนี่ยมันก็คนเยอะนะครับแต่ว่าวันเนี้ยเหมือนคนมันไม่มีเลยนะมีแค่เต็นท์ผมเต็นท์เดียวอ่ะ บรรยากาศมันก็จะดู วังเวงน่ากลัวหน่อยแต่ที่ไม่น่ากลัวคือผมมากัน3 คนครับ ก็คือแบบนี้แต่ว่าในขณะนั้นอะในกลางดึกผมก็เห็นเหมือน มีขาคนเดิน ผมแล้วทีเนี้ยผมก็เอะใจผมก็ พออันนี้ผมก็เปิดเต็นท์อ่ะ รูดเต็นท์ลงหน่อย เพื่อจะดูว่า มีคนมาหรือเปล่าใครมาเดินอะไรเงี้ย พอรูดมามันก็ไม่มีนะครับ ผมก็ คิดว่าไม่เอาแล้วใครมาเดินเมื่อกี้ ตอนแรกก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้คิดอะไรหรอกเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ย ผมก็ไหว้ก่อนนอนเสร็จแล้วก็นอนต่อ พอผมกำลังเคลิ้มๆอ่ะอยู่ดีผมได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงอ่ะ เสียงผู้หญิงแบบเหมือนร้องไห้หรืออะไรสักอย่างเงี้ย เงี้ยเสียงแบบร้องไห้อะไรประมาณเนี้ย ผมก็ได้ยินแล้วผมก็สะดุ้งตื่นแล้ว ทีเนี้ย ผมก็นอนฟัง เสียงก็ยังร้องไห้อยู่นะครับ ร้องแบบไม่หยุด แล้วสักแป๊บก็มีเสียงสะอื้นมา อะไรสักอย่างเนี่ยคือร้องไห้อ่ะ ผมก็สะกิดเพื่อนผม เพื่อนผมก็หลับกันเงียบเลยนะครับผมสะกิดก็ไม่มีใคร ตื่นเลยปลุกยากมากทั้งที่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะหลับได้ลึกขนาดเนี้ย ผมก็นอน แล้วทีเนี้ย เสียงร้องไห้นั้นอะปุ๊บมันก็เงียบหายไปนะครับ แล้วก็มีเสียงเหมือนแบบลอยขึ้นมาเหมือนแบบ แบบว่ามาอะไรประมาณเนี้ยมาทำอะไรที่นี่อะไรประมาณเนี้ย ช่วยด้วยเสียงแบบปะปนวนกันไปอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมก็เริ่มสงสัยแปลกใจครับมันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมก็ปลุกเพื่อน ปลุกเพื่อนปลุกเพื่อนเพื่อนผมก็ไม่ตื่นผมก็นอนฟัง เสียงก็วังเวงอยู่งั้นครับ เสียงก็ผ่านไปผ่านมาสักแป๊บหมามันก็หอนนะหมามันหอนอยู่แล้ว หมามันก็หอนแบบหอนไม่หยุดอ่ะ ผมก็เริ่มกลัวแล้วผมคิดว่าไม่ใช่คนแน่ๆผีละ ผมคิดว่าเป็นผีแน่ๆละ โดนผีหลอกแน่ๆผมก็ปลุกเพื่อนผมเพื่อนผมก็ไม่ยอมตื่น ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นสักแป๊บเสียงก็ เสียงเหมือนแบบเสียงโหยหวนอะมันใกล้เข้ามา ช่วยด้วยอะไรมาเนี่ย แกมาทำอะไรที่นี่พวกเองมาที่นี่ทำไมอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าปลุกเพื่อนผมด้วยความกลัวแล้วผมก็คุมโปงปลุกเพื่อน สักแป๊บ เพื่อนผมมันก็ตื่นนะครับ แต่ผมคิดว่ามันที่มันตื่นยากมันน่าจะดื่มกันไปเยอะอะไรประมาณเนี้ย สักแป๊บมันก็ตื่นผมบอกว่าอย่าเสียงดังฟังฟัง สักแป๊บเสียงคนก็เดินแบบเหมือนมีเงาคนเดินอ่ะ มันไม่ใช่เงาดิมันเป็นแบบรอย ถ้าเราอยู่ในเต็นท์ก็จะเป็นเงานั่นแหละเดินทุบปุ๊บผ่านไปผมเรียกเพื่อนผมดูเพื่อนผมว่า นั่นไงเจอดีเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วหมาก็หอนไม่หยุด เสียงนั้นก็ ช่วยด้วยช่วยด้วยมาทำอะไรที่นี่แบบเสียงมันวนไปวนมาอยู่เงี้ยครับ เพราะว่าแล้วก็มีเสียงหนึ่งหลุดออกมาว่าอะไรมึงออกไปจากที่นี่อะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็นอน ในความกลัวผมก็เงียบครับ หยิบพระขึ้นมาหยิบอะไรขึ้นมาท่องนะโมกันอย่างเดียวนะครับ จน กว่าจะเช้าอ่ะเสียงอย่างเงี้ยมันรบกวนทั้งคืนอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ทำอะไรนะครับ แต่ผมคิดเลยรู้เลยว่ามันผีแน่นะครับ ยังไงก็ผีหลอกแน่ๆ เพราะว่ามันไม่มีคนนะครับ และอีกอย่าง คือวันเนี้ยปกติ เขาบอกคนที่ว่าเคยแบบมาครับ ปกติเขาบอกว่าคนจะมาเที่ยวเยอะอะไรประมาณเนี้ยครับ แต่ทีเนี้ยพอเปิดมาผมว่ามันไม่เห็นมีคนมาเที่ยวมาอะไรเลย อะไร ทำไมมันมีแต่แค่พวกผมทั้งๆที่ว่าแบบคนมาเที่ยวเยอะนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ในตอนนั้นอ่ะโอ้ เสียงแบบน่ากลัวมากนะครับ เสียงแบบ วนเวียนอยู่งั้นนะหมาก็หอน ไม่หยุดเลย พวกผมนอนกันไม่ได้เลยครับ นอนคุมโปงท่องนะโมกันนะ ขนนี่ลุกสู้ยังไงก็ผีหลอกแน่ๆครับ คือว่า จะออกไปก็ไม่ได้ออกเพราะความกลัวนะอยู่ในเต็นท์มันก็ยังดีกว่าอยู่กัน3คนนะคุม ถ้าออกไปนี่ ไม่ได้แน่วิ่งกันแน่วิ่งกระจายแน่ก็อันนี้เสียงก็รบกวนอยู่งั้นนะสักแป๊บก็ มีคนมาเดินข้างเต็นท์อ่ะ แล้วก็เคาะเต็นท์ปุ๊บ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  แบบว่าเหมือนเคาะครับ แต่ว่ามันไม่มีคนนะครับ ปุ๊บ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 พวกผมก็สั่นกันเลย ตัวสั่นนี่กลัวกันมาก บอกกันว่าเอาไงดีวะ เพื่อนผมก็บอกว่าเรานอนกันอยู่เฉยๆนี่แหละ ยอมกัดฟันทนเอาหน่อยอะไรเงี้ย ไข้ผมดูแล้วน่าจะไข้น่าจะหัวโกนอะ นอนกันเงียบเลย ทั้งเสียงทั้งหมาทั้ง โหยหวนกันมาแบบน่ากลัวมากๆอ่ะ จนแบบใกล้เช้าอ่ะ เสียงมันก็เริ่มแบบซาไปเสียงไก่เริ่มขันแทรกเข้ามาเอกเอกเอกแทรกเข้ามา พวกผมเลยแบบรู้สึกตัวนี่โหขนหัวลุกเลยปุ๊บ พอเช้ามาครับผมเปิดพอแบบว่า พระอาทิตย์ส่องอ่ะผมเปิดเต็นท์ออกมาได้โหเกียมเก็บของครับ แล้วหันไปดูแบบรอบๆครับเลยไปหน่อยนะครับมันเป็นสุสานนะครับ คือแบบ ผมงงมากเลยว่าทำไมเมื่อเย็นมันมาไม่เห็น ทำไมไม่เห็นมันเป็นแบบเหมือนสุสานเก่าอ่ะผมก็งงว่าทำไมไม่เห็น หรือว่าไม่มีอะไรมาเนี่ย ผมว่างง มากเลยนะครับ พอแบบว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บ คือแบบโหพระอาทิตย์ส่องได้ก็ออกเลยครับเท่านั้นแหละ ผมเก็บข้าวเก็บของออกเลยนะครับ แล้วมันเป็นป่ามันเป็นแบบป่าเลยมอง อะไรไม่เห็นแล้วแต่ตอนเย็นนะทิวมันไอ้พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันสวยมากนะครับแต่พอเนี่ยมันไม่ใช่ พอ เก็บของเสร็จอะไรเสร็จผมรีบออกจากจุดนั้นเลยครับที่กลางเต็นท์ตรงนั้นเลยครับเลยมาได้สักประมาณ หลายกิโลอยู่นะครับ ผมก็มาเจอจุดกางเต็นท์อีกอันหนึ่ง พอผมมาดู โอ้โห ผมเข้าไปที่ผิดนะครับ ตรงนั้นก็ที่จุดกางเต็นท์ที่ว่าต้องมานอนอ่ะ คือมากางเต็นท์มองพระอาทิตย์ตกอ่ะ มันเป็นอีกที่หนึ่งแต่พวกผมสามคนเข้ามาผิด เข้ามาในเขตเหมือนเป็นน่าจะเป็นสุสานหรือว่าที่เก็บศพฝังศพอะไรของคนไร้ญาติหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมว่า โอ้โห เจอดีให้แล้ว แล้วผมก็ไม่อยู่เลยนะครับ ผมค้างแค่คืนเดียวแล้วก็มารู้อีกทีว่า จุดกางเต็นท์มันอยู่อีกที่หนึ่ง คือผมจำกันผิดอ่ะ คือจับพิกัดผิด แล้วพอมาดูอีกทีโหคนเยอะมากเลยครับ นะผมก็กลับบ้านแล้วพานกลับบ้านหัวโกนเลยครับ ครับ เรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่รับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ